เราจะมาฝึกเช็ควิทยุหรือ ทดสอบความชัดเจนวิทยุสื่อสาร มาดู แบบฝึกหัด คนสื่อสารฝึกหัด แจ้งลูกข่าย ศูนย์รปมเตรียมทดสอบว16แจ้งลูกข่ายศูนย์รปมเตรียมทดสอบว16รปม15ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 6 1 ประตู 4
รับทราบ15รับว16 5ว1ประตู4ศูนย์รับว16 2รปบ150ศูนย์รปมว2ว16
16 5 6 1
ศูนย์รปมรับ16 5 61รปบ151ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 วประตูเอ
รับทราบ151รับว16 5ว1ประตู A ศูนย์รปมรับ16 5รปบ152ศูนย์รปมว2ว16ว1
2 16 5 6 1 ว1 วจย
รับทราบ152รับว16 5ว1บจยศูนย์รปมรับว16 5รปบ153ศูนย์รปมว2ว16ว1
รับได้16 5ครับ M12 ครับ
รับทราบ153รับว16 5ว1 M13 ศูนย์รับว16 5 61รปบ154ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 ว1ตึกเหลือง
รับทราบ154รับว16 5ว1ตึกเหลืองศูนย์รปมรับว16 5รปบ155ว2ว16ว1
16 5 ว1ประตู 3ครับ
รับทราบ155รับว16 5ว1ประตู3ศูนย์รปมรับว16 5รปบ156ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 6 1รับศูนย์ได้ว1กอง 3
ที่ไหนก็ว1จุดใดแบบ
กอง 3
รับทราบ156รับว16 5ว1กอง3ศูนย์รปมรับว16 5 61รปบ157ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ157ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ158ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ158ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ159ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 ว1ด่านตรวจประตู 4ครับ
รับทราบ159รับว16 5ว1ด่านตรวจประตู4ศูนย์รปมรับว16 5รปบ1510ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 ว1ประชาสัมพันธ์
รับทราบศูนย์รปบ15010รับว16 5ศูนย์รปมรับว16 5ว1ประชาสัมพันธ์ว11รปบ1511ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ1511ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ1512ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ1512ศูนย์รปมว2ว16ว1รปบ1513ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5บ้านพักผู้บริหาร
รับทราบ1513รับว16 5ศูนย์ แก้ไขว1บ้านพักผู้ทหารศูนย์รปมรับว16 5รปบ1514ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 61ด่านตรวจประตูแฟลตครับ
รับทราบรปบ1514รับว16 5ว1ประตูแฝดศูนย์รปมรับว16 5 61ถึงไหนแล้ว <laughs> ศูนย์ฝึก04ศูนย์รปมว2ว16ว1
16 5 61 ว1ประตูศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะ
ลืรับทราบศูนย์ฝึก04รับว16 5ว1ประตูศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะศูนย์รปมรับว16 5 61 CCTV ศูนย์รปมว2ว16
16 5อาคารหอรปม
รับทราบ CCTV ว16 5ว1อาคารศูนย์รปมศูนย์รปมรับว16 5 61รปคีศูนย์รปมว2ว16ว0นาม
16 5 35ที่ตั้งฉัตรชัย
รับทราบรปคีรับว16 5ว35ที่ตั้งฉัตรชัยแสงทองอารามว4ศูนย์รปมรับว16 5
ใหญ่เข้าไป
รปเขื่อนแม่จางศูนย์รปมว2ว16ว0นาม
16 5 ว1จุดรักษาการ
รับทราบรปเขื่อนแม่จางรับว16 5ว1จุดรักษาการศูนย์รปม รับว16 5รปเขื่อนแม่ขามศูนย์รปมว2ว16ว0นาม
ว16 5 61ครับ วีระวงศ์ครับ
รับทราบรปเขื่อนแม่ขามรับว16 5วีระวงว4ศูนย์รปมรับว16 5ไปไหนต่อรปประตู1ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับว16 5 11รปประตู2ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับว16 5 61รปประตู3ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับว16 5 61รปประตู4ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับสุรินทร์ครับ
ศูนย์รปมรับว16 5สุรินทร์ว4ศูนย์รปมรับว16ว11รปประตู5ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5จุดรักษาการประตู5นพรครับ
รับทราบรปประตู5รับว16 5นพพรว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปประตู A ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับว16 5 11รปประตู B ศูนย์รปมว2ว16
16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับ16 5 61รปประตู D ศูนย์รปมว2ว16
ว2 16 5 61ครับ
ศูนย์รปมรับ16 5 61รปประตู E ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
ว2ว16.5ว1สุนิสาคมาค่ะ
รับทราบรปประตู E ว16 5สุทธิสาคำมาว4ศูนย์รปมรับว16 5 61รปประตู F ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5วสันต์ว4ครับ
ทราบรปประตู F รับว16 5วสันต์ปานเทือกว4ศูนย์รปมรับว16 5รปประตู G ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 61สถาพรชิชาติครับ
ทราบรปประตู G รับว16 5สถาพรว4ศูนย์รปมรับว16 5รปประตูมิดเกตศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
ว2 16 5 61ครับ ศรีวิชาพิแก้วครับ
ใครก็ รับทราบรปมิดเกตรับว16 5วิชาญว4ศูนย์รปมรับว16 5 61รปประตู M9 ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
รับ16 5ครับ ธีระว4
รับทราบรปประตู M9 รับว16 5ธีระว4ศูนย์รปมรับว16 5 61รปตึก ZD ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 61รปเชษฐามุนเทพว4
รับทราบรปตึก ZD รับว16 5เชษฐาว4ศูนย์รปมรับว16 4 61รปตึก ZY ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 61สุรินทร์ตาจุมดวงว4ครับ
รับทราบรปตึก ZY รับว16 5สุรินทร์ตาเต็มตวงว4ศูนย์รปมรับว16 5 61รปบ้านพักผู้บริหารศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
ว2 16 5อัธพลจันทร์วงศ์ว4
ใครก็ จื้อ รับทราบศูนย์รปมรับว16 5เกียรติพงศ์ว4ศูนย์รปมรับว16 5 11ใครอ่ะ
ใครกินพงษ์
ชื่ออะไรอ่ะรปศูนย์รปประตูแฟดศูนย์รปมว2ว16
16 5ธนกรว4ครับ
รับทราบรปตู้แฟดรับว16 5ธนกรว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
ว2 16 5 6 1สรพงษ์ว4ครับ
ใครก็
สรพงษ์
รับทราบรปศูนย์ฝึกรับว16 5สรพงษ์ว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปลานจอดรถเท่าลอยศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 61 ชัยว4ครับ
รับทราบรปลานจอดรับว16 5วิชัยว4ศูนย์รปมรับว16 4 11รปอาคารอคทมศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 6 1ชัดชัยเบญจมาศว4
รับทราบรปคทมรับว16 5ฉัตรชัยเบญจมาศว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปด่านหางหงศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
ว2 16 5 61ทองหล่ออินชมว4ครับผม
รับทราบด่านหางหงรับว16 5ทองหล่อชมว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปอาคารประชาสัมพันธ์ศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5 6 1ครับวสุนามสำริดแสงคำว1อาคารประชาสัมพันธ์ครับ
รับทราบรปอาคารประชาสัมพันธ์รับว16 5สมฤทธิ์ว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปศูนย์อาหารรวมศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
2 16 5 61ครับ มาโนดอันแอร์ว4ครับ
รับทราบศูนย์อาหารรวมรับว16 5มาโนดว4ศูนย์รปมรับว16 5 11รปอาคารนันทนาการศูนย์รปมว2ว16ว0นำ
16 5สันติการว4ค่ะ
รับทราบรปอาคารนันทนาการรับว16 5การว4ศูนย์รปมรับว16 5 61สำหรับสถานีใดที่มีความประสงค์จะทดสอบสัญญาณกับศูนย์รปมเรียกขานก็ไม่ได้มัน สิ้นสุดการทดสอบสัญญาณของเครือข่ายวิทยุสื่อสารศูนย์รปม61ทุกสถานีศูนย์รปม0946
ไหม
ดึกดึกเจอกันใหม่
อ๋อบ้านนายใช่ไหมที่ว่าเกียรติพงษ์อัธพล
ฮะ
อัธพล
อัธพลกะ
เออบ้านนาย
ได้ยินว่าเกียรติพงษ์ <laughs> เกียรติพงษ์ม่านสืบ
เออพูดว่าอะไร